ตอนสัตว์ประหลาดจอมละลาย
ウルトラの父がいる、ウルトラの母がいる、そして太郎がここにいる。空を見ろ、星を見ろ、宇宙を見ろ、彼方から迫り来る赤い火を。
วันหนึ่งในช่วงต้นฤดูใบไม้ร่วง ซาโอริกับเคนอิจิเดินทางไปเที่ยวฮาโกเน่กับครอบครัวของโรคุโร่เพื่อนร่วมชั้นของเคนอิจิ
โอ้ย ช้าช้ามาก
ใช่ขับช้าจังเลยลุง
เต่ากัดยางนะลุง
ลุง
ช้าจริง อยากใจขึ้นยางแล้ว
ใช่ ตามไม่ทันเด
ดูสิคุณเห็นไหมปล่อยให้เขาแซงอยู่ได้ ขับเร็วหน่อยสิคะพ่อ
อ้าวไม่ได้ไม่ได้ขับเร็วน่าอันตรายนะแม่
น่ารำคาญจริงๆเลยคุณนี่ เดี๋ยวพ่อเลี้ยวตรงแยกหน้านะนะคะ
จ้าจ้า
อ้าวแล้วจะเลี้ยวไม่ให้สัญญาณเขาล่ะใช้ได้ที่ไหนกันล่ะ
ไงจ้าจ้า จ้า
ทำไมต้องให้คอยบ่นอยู่เรื่อยเลย
อืม
แม่จะเข้าห้องน้ำหน่อยนะช่วยไปซื้อไอศครีมตรงนั้นมาให้ด้วย
จ้าจ้า
คุณอาคะหนูไปซื้อให้เองค่ะ
อ๋อไม่ต้องหรอกจ้ะให้เบ๊ไปจำบ้านไปนะดีแล้ว เอ๊ะห้องน้ำมันอยู่ทางไหนกันล่ะเนี่ยโอ้ โรคุจังเป็นไรไปอ่ะ ท่าทางเหมือนไม่สบายเลย
หน้าซีดมากๆเลยนะ
อืม
ไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย ฉันน่ะที่จริงแล้วไม่ได้อยากมาเลยนะ
เอ้าทำไมอ่ะ
ก็แม่ฉันเป็นซะแบบเนี้ย ส่วนพ่อฉันก็เฉยตลอดไม่กล้าหือเลยสักแอะ ว่าตามแม่ตลอดเลยฉันน่ะอายเขาจริงแย่อยู่แล้ว
แต่ว่าพ่อนายดีออกนะน่ารักดีออก
จริงด้วยโรคุจัง พวกเราน่ะไม่มีคุณแม่แล้ว ส่วนคุณพ่อก็ออกทะเลไปอยู่ตั้งไกลแน่ เทียบกันแล้วเธอโชคดีกว่าตั้งเยอะเลยนะ ถึงคุณพ่อจะอยู่ไกล และนานๆจะกลับมาที แต่ถ้ามีความเป็นผู้นำบ้างมันก็ดีไม่ใช่หรอ
ช่วยด้วยครับ
ช่วยด้วยค่ะ
อืม โอ้ เกิดอะไรขึ้น
นี่มันพวกวัยรุ่นที่ขับรถแซงเราไปตอนนั้นนี่นา
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
มีอะไรเหรอคะ
สัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดมันสัตว์ประหลาดมันพ่นลมหายใจออกมาทำให้รถของเราละลายหมดเลยครับ ช่วยเราหน่อย อ้าว
ออกรถไปเลยคุณ
เออแต่
ฉันบอกให้ออกรถไงล่ะพ่อ
แต่ว่าเออ อืม
เจ้าผู้นี่มันโกหกเรานะ คงจะเห็นว่ารถเราเก่า คุณเองก็ยืดยาดอืดอาดก็เลยมาแกล้งล้อเล่นนะสิ จะได้หัวเราะเยาะพวกเรา เจ็บใจจริงๆเลยไปเร็ว
อ้าว ใจดำไปสุดเลย
เห็นไหมล่ะไม่เห็นมีอะไรเลยเนาะ
อ๋ออ๋อ
อ๋อ สัตว์ประหลาด เฮ้ยก็แค่แผ่นดินไหวเล็กๆน้อยๆเองไม่มีอะไรหรอกน่าอ่ะคุณไปต่อ เฮ้ยคุณนี่ขี้ขลาดจริงๆเลย ก็เพราะแบบนี้สิหน้าใครๆก็จะได้เยาะเย้ยกันอยู่เรื่อยเลย เห็นไหมล่ะ พวกนั้นน่ะแค่จะแกล้งล้อเราเล่นเท่านั้นน่ะจริงไหม นั่นอะไรนะครับ
อ๋อเขาเรียกภาพลวงตาไง
ภาพลวงตาเหรอครับ
เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างหนึ่ง พอเราเข้าไปใกล้ๆมันมันก็จะหนีห่างออกไปเหมือนเดิม เห็นไหมล่ะ
อืม
ภาพลวงตาที่ปรากฏในทะเล บางทีก็เห็นชัดเป็นรูปมือรูปแผ่นดินที่อยู่ไกลๆได้เลยนะ
ทำไมถึงได้เป็นแบบนั้นได้ล่ะครับ
อืมมันเกิดจากการหักเหของแสงสะท้อนน่ะ คนโบราณเขาเชื่อกันว่าหอยกาบยักษ์ที่อยู่ในทะเลมันพ่นลมหายใจออกมาก็เลยเป็นแบบนั้น
แหม คุณอาเนี่ยรู้อะไรดีๆเยอะจังเลยนะคะ
แล้วก็อย่าเผลอไล่ตามภาพลวงตาจนหลงทางซะล่ะ เอ เลี้ยวขวาข้างหน้านี่ก็ถึงทางลัดแล้วนะ
จ้า โอ้โอ้
ไอ้
อ๋อ
อุ้ยอู้เจ็บอะ หยุดรถทำไมอะ
ภาพลวงตามันวิ่งเข้ามาหาเราแล้วครับ
บ้าน่ะ
ตายแล้วถอยสิคุณถอยถอยโอ้ยอุ้ย
อ๋ออ๋อ
โอ้ โอ้ย
อ๋อ
โอ้ย
อ๋อ
ฮะรถรถเริ่มละลายแล้วล่ะครับ
รีบหนีเร็ว
ครับ
ค่ะเร็วเข้าเราคุณโร่เคนิจิออกมาเร็วๆเข้าเร็ว
ฮะ ไม่เอานะฉันไม่ไปไอ้คือเราไปแม่ก็ละลายไปด้วยสิ
ถ้าคือไม่ออกไปสิแม่จะละลายไปกับรถนะ
ไม่เอาไม่ไป
เอาทางนี้เร็วเข้าเร็ว
ละลายไปหมดเลย
คุณพ่อครับ คุณแม่ครับอย่าไปจ้ะมันอันตรายนะ
อ๋อ อ๋อ เร็วเข้า
อ๋อ รถจะละลายหมดแล้ว ยังผ่อนไม่หมดเลยด้วยอ่ะ
โอ้แม่เพราะทุกคนปลอดภัยก็ดีแล้วนี่นะ อุ๊ย
ก็เพราะคุณนั่นแหละนะมัวแต่ขับรถยืดยาดเราถึงได้โดนมันละลายหมดไงเล่าแล้วจะทำยังไงกันล่ะคนบ้าคนบ้าหมดกันเลยทำไมถึงเป็นแบบนี้นะ
อ๋อ
นี่คุณคุณต้องรับผิดชอบนะเพราะคุณคนเดียวรถเราถึงละลายแบบนี้จะไม่เหลืออะไรอีกแล้วเห็นไหม โอ้ย ละลายหมดเลย
แย่แล้วครับ รถผมละลายหมดแล้ว
หรือจะเป็นมลภาวะแบบใหม่กันนะ
คุณอาครับ คุณอาบอกว่าภาพลวงตาเกิดจากลมหายใจของหอยกาบยักษ์ใช่ไหมครับ
เธอจะบอกว่าข้างใต้มีหอยกาบยักษ์อยู่อย่างนั้นเหรอ
มันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ
หอยไม่มีขานะแต่ไอเนี่ยไวกว่ารถซะอีกนะ
ถ้าอย่างนั้นก็เป็นสัตว์ประหลาดตัวอื่น
เคนจังรีบแจ้งให้คุณโคทาโร่รู้เถอะ
ครับ
หลังจากได้รับแจ้งเหตุร้ายจากเคอิจิกับซาโอริ สกายเวลและคอนดอร์ก็รีบมายังที่เกิดเหตุทันที แต่กว่าจะถึงที่เกิดเหตุก็มีรถถูกละลายไปแล้วอีกหลายคัน
ตรงนั้นไง
ไม่น่าเชื่อเลย
ใต้ลมหมุนลูกนั้นลงไปยี่สิบเมตรมีสัตว์ประหลาดอยู่ครับ
ว่าไงนะ
ไม่ผิดแน่นอนครับ
เนื่องจากบริเวณที่รถถูกละลาย มีผู้คนไปออกันอยู่เป็นจำนวนมากหน่วยแซดจึงไม่สามารถโจมตีทางอากาศได้
พี่โคทาโร่ครับ
คุณโคทาโร่คะ
เฮจิคุง
ดีละ ขอทางหน่อยครับ ใต้ดินเนี่ยมีสัตว์ประหลาดอยู่นะครับ
อ๋อ
ขอให้ทุกคนทำตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่นะครับถอยไปนะครับ
ก่อนค่ะก่อนค่ะอย่าเพิ่งหนี
เท่านั้นนะคุณ เดี๋ยวเขาหาว่าบ้าหรอก
คุณน่ะสิบ้าขี้ขลาดไม่เข้าเรื่อง
โอ้คุณแม่
ฟังฉันนะคะ รถของเราเราถูกละลายไปทั้งคันพวกคุณทำใจยอมรับได้เหรอคะ
ไม่ยอมได้ยังไงมันเป็นสัตว์ประหลาดนะคุณ
แต่สัตว์ประหลาดน่ะมันก็ไม่ได้ละลายคนไปด้วยไม่ใช่หรือไง
แล้วไงล่ะคุณ
ตอนนี้ฉันกำลังคิดอยู่ว่า เราน่าจะมีทางหาประโยชน์จากเจ้าสัตว์ตัวนี้ได้นะคะ
คุณน้าคะ
อันตรายนะครับรีบหนีกันดีกว่า
ลมหายใจมันไม่ละลายคนแต่ละลายเฉพาะรถ แบบนี้มันน่าจะเอามาใช้งานได้ จริงไหมล่ะคะ ว่าไงคะทุกคน
มันก็จริงอยู่นะ
สมัยเนี้ยมีรถเก่าๆที่ซ่อมไม่ไหวโดนสุมกองจนเป็นภูเขาแล้ว เราสามารถกำจัดมันได้โดยไม่ทำให้เกิดมลภาวะได้ด้วยดีไหมคะ
จริงด้วยเป็นความคิดที่ดีมาก
จริงด้วยจริงด้วย
ที่สัตว์ประหลาดตัวนี้น่ะมันละลายรถของเราไปมันต้องเป็นของเรา
นี่คุณจะพูดอะไรบ้าๆอีกเลยนะคุณจะเอาสัตว์ประหลาดมาเป็นของตัวเองได้ยังไง
คุณนั่นแหละหุบปากไปเลย เจ้าหน้าที่แซดคะ สัตว์ประหลาดตัวนี้ต้องเป็นของพวกเรานะคะ
ใช่ใช่ครับ
พวกคุณห้ามทำอันตรายมัน
คุณนายครับ สัตว์ประหลาดตัวนี้มีอันตรายแค่ไหนเรายังไม่รู้เลยนะครับ
แต่ฉันรู้ค่ะ ฉันรู้ว่ามันต้องทำเงินให้เราได้อย่างมหาศาลเลยเชียวล่ะ
จริงด้วย
จริงด้วยจริงด้วยกลับไปเลยกลับไปเลย
ไปไป
ไป
ไปเลย
ไป
ไปเลย
ไปเลยไป
พ่อครับช่วยห้ามคุณแม่ทีสิ เพราะคุณพ่อชอบอ่อนแออย่างเงี้ยถึงได้เป็นแบบเนี้ย
สุดท้ายหน่วยแซดก็ถูกฝูงชนขับไล่ออกมาจนได้ พวกเขาจึงไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากคอยลาดตระเวนสังเกตการบนถนนจากบนท้องฟ้า คุณอาคนนั้นร้ายกาจจริงๆเลย แกเห็นสัตว์ประหลาดมีค่ามากกว่ามนุษย์ซะอีกนะฮะ
เด็กคนนั้น ที่ชื่อโรคุโร่น่ะ น่าสงสารนะ
หายไปแล้วอ่ะ
อ้าว
นั่นสิ
ไหนอ่ะ
เอา
เฮ้ยหนีแบบนี้
เพราะถนนถูกปิดทำให้มีรถผ่านมา สัตว์ประหลาดรถราจึงเกิดโมโหหิวและปรากฏตัวขึ้นเหนือพื้นดิน
ออกมาแล้วเหรอ คอนโด โจมตีด้วย missile ซัดให้สิ้นซากไปเลย
เตรียมตัวโจมตี
ยิงได้
ยิงได้
บ้าจริง missile ไม่ได้ผลมันก็ต้องเลเซอร์เลย เร็วหนีเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
ทางนี้
เร็ว
รู้แล้วรู้แล้ว แล้ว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 
โอ๊ย
เร็วคุณเร็ว
น่าเสียดายจริงๆเลย ขนาดปรมาณูน่ะก็ยังไม่ใช้ในทางสันติได้เลย
ไปกันเถอะแม่
แม่ครับเร็ว
โอ๊ย
ไป
สละยาน
ฮะ
สกายเวลเสร็จไปแล้ว
จมูกมันต้องเลยไปที่จมูกของมันอ่ะเอายาไว้ใกล้ๆหน่อย
ครับ
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
สละยาน รองหัวหน้า
โอ้โหทั้งมิสไซล์ทั้งเลเซอร์เอามันไม่อยู่เลย
โมริยาม่ามาแล้วครับ
แย่เลยนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรแล้วค่ะนี่ค่ะอควาเรเกีย
เอาควาริเกียเหรอ
สารละลายกรดเกลือกับไนเตรตใช่ไหม
ใช่ค่ะ คราวนี้เราจะทำให้มันเป็นไฟละลาย
เข้าใจแล้วฮะ
รองหัวหน้าครับ ผมขอยี่นะครับ
ตกลง เตรียมตัวลงมือได้
ครับ
ครับ อ๋อสำเร็จแล้ว
เอาไปอีกนี่แถมฟรีเลย ตาต่อตาฟันต่อฟันอย่างนั้นเหรอ
นี่อย่ายิงนะ
นี่อันตรายนะคุณถอยไป
หาทางจะเป็นไปไม่ได้หรือไงคุณ
อันตรายครับอันตรายนะครับ
ปล่อยฉันนะปล่อยฉันคุณนะครับ
อ๋อ
เฮ้ย รีบหาที่หลบเร็ว
อ๋อ รถเราละลายหมดเลย
อ๋อ
เฮ้ย
หมดกัน เราไม่เหลืออาวุธแล้วล่ะครับ
ฮะ ปืนไส้ก็ไปด้วยอ่ะบ้าจริง
เฮ้ยไปตั้งหลักก่อน
ครับ
เออเดี๋ยว ฉันจะลองไปคุยกับมันดูให้มันทำตัวดีๆหน่อย
นี่แม่จะทำอะไรบ้าๆนะ
ฉันว่ามันต้องพูดรู้เรื่องนะ
โอ้ย
แม่ครับ
โอ้ยโอ้ย
คุณแม่ครับ
อะ อะ ช่วยฉันด้วย
เอาคุณพ่อคนเดียว เอาคุณพ่ออ่อนแอคุณแม่ถึงได้ทำอะไรตามใจตัวเองอยู่เรื่อยแบบเนี้ย
นี่
ฮะ นี่ไปดูเถอะ
ครับ
ครับ
คุณพ่อครับ
เฮ้ย ฮะ คุณ
คุณ
อ๋อ อ๋อ
อ๋ออันตราย ดีละงั้นผมไปมั่ง เฮ้ย
คุณโคทาโร่
ฮิกาชิ แต่ไม่มีอาวุธสักอย่างนะไม่ไหวหรอก
ดีสิครับผมทำให้ดู
นี่ฮิกาชิ
อ๋อ อ๋อ เฮ้ย
เฮ้ย
งอไม้ไผ่ผมที
อย่าเลยนะสัตว์ประหลาดไม่กลัวไม่ใช่พังกันแค่นี้หรอก
แต่ถ้าไม่ทำอะไรเลย คุณพ่อคุณแม่เราคุณพ่อคงจะมีอันตรายนะครับ คอมมานโดแซด จะออกปฏิบัติการแล้วครับ เฮ้ย เอ้าเอ้า โย่ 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 เอ้า โย่ อ้าว ทาโร่
ウルトラの父がいる、ウルトラの母がいる、そして太郎がここにいる。空を見ろ、星を見ろ、宇宙を見ろ、彼方から迫り来る赤い色。太郎が飛び立つ、太郎が戦う、太郎、太郎、太郎、ULTRAMAN 太郎。
ทาโร่ทอร์นาโด
ในที่สุดเจ้าสัตว์ประหลาดก็พ่ายแพ้ร่างของมันได้กลายเป็นรถคันเล็กๆมากมายตกลงมาจากท้องฟ้า
อุ้ย รถเยอะแยะเลย
ดีจังเลย
ยอดเลย
อืม
<laughs> ยอดไปเลยนะบุญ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  บุญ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 
ทาโร่
<laughs>
แม่จ๋า
พ่อคะแม่น่ะชอบพูดจาไม่ดีเอาใจตัวเองมาตลอดเลย แม่ขอโทษนะคะ แม่ขอโทษค่ะ
เอาช่างมาเถอะนะไปไปกันเถอะ
ค่ะ
คุณพ่อของโรคุจัง เป็นคนที่กล้าหาญมากเลยนะ แล้วก็เข้มแข็งด้วย เข้าใจหรือยัง
อืม
คนเข้มแข็งที่แท้จริง ส่วนมากมันจะเป็นคนอ่อนโยน
เออ
โรคุจังก็เหมือนกันนะ พอโตขึ้นแล้วจะต้องอ่อนโยน แล้วก็เข้มแข็งเหมือนคุณพ่อเธอนะ
เออ
เอาละ เราไปกันเถอะ
อืม
乱れ飛ぶ謎の宇宙が、戦慄の方向が天地を震わす。宇宙怪獣ムロラの吐く黒煙は日を遮り、天空を覆う。暗黒の地球を救う鍵はいずこに。傷だらけの栄光を背負って孝太郎が立ち上がるとき、遥か宇宙の彼方、ウルトラの星が輝く。さあ、来週も見よう。